ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 9 นะครับสำหรับเยอรมันยังไม่มานะครับยังไม่มายังไม่เดินเลยเมื่อคืนไม่รู้เป็นไรสามรัฐซีมองเทงหมดนะครับ ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับว่าวันนี้ รับชมรับฟังเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะลงสนามนะครับเพราะเด่นยังไม่มาเลยครับ เข้าใจตรงกันเนาะสำหรับเยอรมันเปิดที่บวกครับไม่ขอประทานโทษครับเปิดที่ลบ338 31ครับ338 31เนาะ กลัวมันจะย้อนชุดเมื่อวานเหลือเกิน <laughs> แต่วันนี้มันชนที่9ครับขาลุขาวิ่งจัด9ครับ ถ้าชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้แล้วกันเนาะมีโฆษณาดูให้ด้วยครับก็ตามไปเบาๆแล้วกันครับในสุด9ครับ6900 4920ครับ6900ครับ8980ครับ มัด4เข้าไปครับ ไอ้มา4คน ร้อยพูดถึง8 3 7 8ส่วนมาก9จะมากับ4 3 8 1 6ขอดูแป๊บนึงนะครับ3ร้อยมา7ครับ7 4 9 7 6 9 7 8 9 7 2 0 7 9 0 7 7 0 7 0 0ครับเนาะได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจออีกทีดาวโจนส์ครับสวัสดีครับ